ที่ดินราคานี้ไม่มีให้เห็นบ่อยๆในโซนพัฒนาการอ่อนนุช ขณะที่ดิน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางวา แปลงมุม ถมแล้ว ผังเมืองสีเหลือง พร้อมสร้างทันที นี่คือที่ดินแปลงมุมขนาดใหญ่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางวา หน้ากว้าง สามสิบสอง เมตร ลึก สี่สิบสอง เมตร ติดถนนสองด้านเต็มๆ ถมแล้วเรียบร้อย ประหยัดงบไปหลายแสน พร้อมใช้ทันที ไม่ต้องรอ ไม่ต้องเสี่ยงงบบานปลาย จะสร้างบ้านหรูหลังใหญ่ หรือโฮมออฟฟิศที่ออกแบบได้เฉพาะตัว ก็ลงตัวที่สุด ทำเลอยู่ในซอยพัฒนาการ เก้าสิบสี่ ห่างจากปากซอยเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร และยังเชื่อมออกได้ทั้งอ่อนนุช หกสิบหก และ เจ็ดสิบ ทำเลที่ให้ทั้งความสงบส่วนตัว และการเดินทางที่สะดวก รอบๆรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ใกล้โรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการ ซีคอนสแควร์ พาราไดซ์พาร์ค แม็กซ์แวลู โรงพยาบาลวิภาราม และเพียง ยี่สิบ นาทีถึงสนามบินสุวรรณภูมิ นี่คือ rare item ของจริงที่รวมทุกข้อดี แปลงใหญ่ มุมสวย ถมแล้ว พร้อมใช้ และราคาดีที่สุดในย่านนี้ ที่ดินแปลงมุมพัฒนาการอ่อนนุชไม่ได้หลุดมาให้เห็นบ่อย สนใจติดต่อคุณเอมมี่ โทร ศูนย์หกสอง ห้าแปดสอง เก้าหกหกหก ไลน์ at ที เอช Property Investor Rare Land พัฒนาการอ่อนนุช ถมแล้วพร้อมใช้ ราคาคุ้มที่สุดในตลาด